ขอต้อนรับสู่ Lazada มหาวิทยาลัย ศูนย์การเรียนรู้ธุรกิจออนไลน์ เรามีความยินดีที่จะนำเสนอวิธีการใช้งานระบบ Seller Center ซึ่งเป็นระบบที่ Lazada ให้ใช้สำหรับบริหารการจัดการร้านค้าเอง สำหรับการตัดรอบบัญชี Lazada จะมีรายงานยอดขาย โดยจะเป็นยอดจากคำสั่งซื้อที่สินค้าถึงมือลูกค้าเรียบร้อยแล้วเท่านั้น และจะตัดรอบเดือนละ 2 ครั้ง คือรอบวันที่ 1 ถึง 14 และวันที่ 15 ถึงสิ้นเดือน หลังจากตัดรอบวันที่ 14 หรือสิ้นเดือนแล้ว Lazada จะทำการโอนเงินเข้าบัญชีของคุณ ภายใน 7 วันทำการ ไม่รวมเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ วิธีตรวจสอบรายงานทางบัญชี ให้เข้ามาที่ระบบ Seller Center ไปที่หัวข้อการเงิน และคลิกที่รายงานทางบัญชี เมื่อเข้ามาในหน้ารายงานทางบัญชี คุณสามารถเลือกระยะเวลาที่ต้องการตรวจสอบได้ โดยระยะเวลานั้นจะอยู่ในช่วง 7 วัน ในหน้านี้จะมียอดต่างๆแจ้งไว้ เริ่มที่ยอดคงเหลือ คือยอดค้างชำระจากยอดก่อนหน้านี้ เช่นค่าปรับต่างๆ คำสั่งซื้อจะมีรายได้จากการขายสินค้าในรอบนั้นๆ รายได้อื่นๆ ซึ่งในส่วนนี้จะเป็นค่าขนส่งที่ลูกค้าช่วยจ่าย เมื่อสินค้าที่เขาซื้อไม่ถึงตามราคาที่ Lazada กำหนดไว้ในหน้าเว็บไซต์ ค่าธรรมเนียม คือค่าคอมมิชชั่นและค่าขนส่งที่ Lazada เรียกเก็บ ข้อควรจำ ค่าธรรมเนียมการจัดส่ง ซึ่งจะถูกเรียกเก็บในเดือนถัดไป ดังนั้น หากได้รับรายงานค่าธรรมเนียมการจัดส่งในรอบนี้ จะหมายถึงค่าธรรมเนียมการจัดส่งทั้งหมดในเดือนที่ผ่านมา ถัดมาหัวข้อการคืนเงิน คำสั่งซื้อที่ถูกตีกลับหรือยกเลิก เป็นยอดเงินที่เราคืนให้ลูกค้า กรณีที่ลูกค้าซื้อสินค้าเราเข้ามา และเราจะมีการคืนค่าธรรมเนียมให้ร้านค้า โดยให้ดูที่ช่องการคืนเงินค่าธรรมเนียม ส่วนสุดท้ายคือยอดสุทธิ เป็นยอดที่ Lazada จะโอนเงินให้ทางร้าน และในหน้านี้ทางมุมขวาบน จะมีหัวข้อการนำข้อมูลออก ซึ่งทางร้านสามารถดาวน์โหลดไฟล์ออกมาดูได้ กลับมาที่หน้าแรก การเงิน คุณตรวจสอบรายละเอียดของแต่ละคำสั่งซื้อได้ โดยคลิกไปที่หัวข้อรายละเอียดทั่วไปของคำสั่งซื้อ คุณจะเห็นรายละเอียดทุกรายการ และสามารถฟิลเตอร์รายการโดยใส่ชื่อสินค้า หรือหมายเลขคำสั่งซื้อเพื่อค้นหาได้ ถัดมา ถ้าคุณต้องการตรวจสอบรายละเอียดตามประเภทของธุรกรรม ให้เลือกรายละเอียดทั่วไปของการทำธุรกรรม โดยคุณสามารถฟิลเตอร์โดยเฉพาะธุรกรรมที่ต้องการดูได้ เช่น ค่าคอมมิชชั่น ค่าธรรมเนียมการชำระเงินหรือค่าขนส่ง และสุดท้าย หัวข้อธุรกรรมที่ค้างอยู่ คือธุรกรรมที่ Lazada รอรอบการจ่ายให้กับร้านค้า และหากคุณมีข้อซักถามหรือข้อสงสัยสำหรับจำนวนเงินหรือรอบโอน กรุณาติดต่อทีม Partner Support ขอบคุณค่ะ